สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแหล่งท่องเที่ยวที่เห็นในวิดีโอนี้สวยมากเลยนะคะ ที่โครเอเชียค่ะ อุทยานแห่งชาติ Plitvice แล้วก็หมู่บ้าน Rastoke เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผมที่ Plitvice นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่อุทยานธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกเลย แล้วก็เป็นมรดกโลกที่เก่าแก่ที่สุดของโครเอเชียเขาด้วย คือมันบ่งบอกถึงคุณค่าที่พิเศษมากๆครับ
โอ้โห เก่าแก่ที่สุดเลยเหรอคะ ในวิดีโอเขาให้ข้อมูลว่าอุทยานนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1949 นานมาก แล้วก็ได้เป็นมรดกโลกยูเนสโกปี 1979 ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก ปีละกว่า 1.3 ล้านคนเลยนะคะ สร้างรายได้ให้ประเทศนี่ประมาณ 55 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลย
ครับ ตัวเลขนี่ก็สะท้อนความนิยมชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ Plitvice โดดเด่นมาก ๆ จริง ๆ ก็คือลักษณะทางภูมิศาสตร์เขาเลยครับ
ค่ะ เป็นยังไงเหรอคะ
คือเขาจะมีทะเลสาบถึง 16 แห่งนะครับ ที่มันเรียงตัวลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้น ๆ นะครับ แบ่งเป็นโซนทะเลสาบตอนบนกับตอนล่าง แล้วก็มีน้ำตกอีกน่าจะเกิน 20 แห่งเลยนะครับ
โห เยอะมากเลย
ครับ ความมหัศจรรย์ของมันเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการที่น้ำพัดพาแร่ธาตุคล้ายๆหินปูนนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนต แล้วมันก็ค่อยๆ ตกตะกอนทับถมกันไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเหมือนเขื่อนธรรมชาติ กั้นน้ำไว้ในระดับความลึกต่างๆ กันไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้น้ำในแต่ละทะเลสาบมีสีต่างกันไป ตั้งแต่เขียวฟ้าไปจนถึงเทอร์คอยส์แบบที่เราเห็นในวิดีโอใช่ไหมคะ สวยมาก
ถูกต้องเลยครับ ความลึกของน้ำแล้วก็แร่ธาตุในน้ำเนี่ยมันส่งผลต่อการสะท้อนการหักเหของแสงทำให้สีน้ำมันเปลี่ยนไปได้ตามสภาพแสงแล้วก็ฤดูกาลด้วยครับ
น่าทึ่งมากเลยค่ะ
แล้วการเกิดเขื่อนหินปูนตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่สร้างวิวสวยๆนะครับ แต่มันยังสร้างระบบนิเวศย่อยๆ ที่แบบว่าเฉพาะตัวมากๆให้กับสิ่งมีชีวิตในน้ำด้วย
ค่ะ ในวิดีโอก็จะเห็นว่ามีทางเดินไม้ ให้เราเดินชมธรรมชาติได้ใกล้ชิดเลย บางเส้นทางนี่รวมๆกันยาวถึง 18 กิโลเมตรเลยนะคะ
ใช่ครับ มีหลายเส้นทางให้เลือกเดิน
แต่ก็มีทัวร์ให้เลือกด้วยตั้งแต่แบบ 2 ชั่วโมง หรือจะเอาแบบเต็มที่ 6 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นก็มี บรรยากาศน่าจะสดชื่นมากๆเลยนะคะ มีเสียงน้ำตก อากาศดี
ครับผมสดชื่นแน่นอน
ๆ ต่างจากโครเอเชียทางใต้ที่เป็นทะเลเลยนะคะ อันนี้เป็นอีก feel หนึ่งเลย
ใช่ครับ โครเอเชียนี่เขามีความหลากหลายทางธรรมชาติที่น่าสนใจมากครับ คือมีทั้งภูเขาน้ำตกทางตอนเหนือ แล้วก็ทะเลสวยๆทางตอนใต้
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันที่วิดีโอพาไปดูก็คือหมู่บ้านราสโตเก อันนี้ก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่หลายร้อยปีเลย
ครับราสโตเก
ตั้งอยู่บนสายน้ำที่แตกแขนงมาจาก Plitvice เลย เห็นเขาสร้างบ้านคร่อมลำธารเลยนะคะ แบบนั้นเลย
ใช่ครับ ราสโตเกนี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากของการปรับตัวอยู่ร่วมกับธรรมชาติเลยครับ คือวิถีชีวิตเขาผูกพันกับสายน้ำจริง ๆ ในวิดีโอเราจะเห็นภาพกังหันน้ำเก่าๆ บางอันยังอยู่นะครับ ก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงภูมิปัญญาคนสมัยก่อน ที่เขาใช้พลังงานน้ำมาช่วยในการใช้ชีวิต
โห มีกังหันน้ำด้วย
ครับ หรือบางทีก็สร้างบ้านคร่อมน้ำตกเล็ก ๆ ไปเลย คือเหมือนมีน้ำตกส่วนตัวอยู่ข้างบ้านอะไรแบบนั้นเลยครับ
โห เรียกว่าเป็นเจ้าของวิวน้ำตกเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับผม
แล้วการอยู่ใกล้ชิดน้ำขนาดนี้ มันส่งผลต่อวัฒนธรรม หรือความเป็นอยู่ของพวกคนที่นั่นยังไงบ้างคะพอจะเห็นภาพจากในวิดีโอไหมคะ
วิดีโออาจจะไม่ได้ลงลึกถึงวัฒนธรรมขนาดนั้นนะครับ แต่ก็จะเห็นภาพความสงบ ชีวิตที่ดูไม่เร่งรีบเท่าไหร่ การใช้ประโยชน์จากธรรมชาติรอบตัว ก็น่าจะเป็นหัวใจสำคัญของที่นี่ครับ การเดินชมหมู่บ้านก็ดูสบายๆนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวก็ทั่วแล้ว
ค่ะ ดูไม่ลำบากนะคะ มีกิจกรรมพายเรือคายักด้วย น่าสนใจดีค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ดูเล็กๆ แต่มีอะไรมากมายจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ
สรุปแล้วทั้ง Plitvice กับราโซเก้ก็ให้ประสบการณ์ที่ต่างกันไปเลยนะคะ Plitvice คือความยิ่งใหญ่อลังการของธรรมชาติจริง ๆ ส่วนราสโตเก้ก็เป็นเสน่ห์ของชุมชนเล็กๆ ที่ปรับตัวอยู่กับสายน้ำได้อย่างแบบว่าลงตัวมากๆ
ครับผม ซึ่งมันก็นำไปสู่ข้อคิดที่น่าสนใจต่อนะครับว่า ในเมื่อ Plitvice ประสบความสำเร็จดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากมายขนาดนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศที่จริง ๆ แล้วก็เปราะบางของเขาในระยะยาวยังไงบ้าง อันนี้เป็นความท้าทายเรื่องการอนุรักษ์เลยครับ
ก็น่าคิดนะคะ
หรืออีกมุมหนึ่งเราอาจจะมองเห็นความสามารถที่น่าทึ่งของมนุษย์อย่างชาวบ้านรัสโซเก้ในการสร้างสรรค์วิถีชีวิตที่ไม่ใช่แค่แบบว่าอยู่รอดไปวันๆนะครับ แต่ยังสามารถปรับตัวให้กลมกลืนไปกับพลังของธรรมชาติ อย่างสายน้ำหรือน้ำตกได้อย่างสวยงามด้วยซ้ำไปครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นบทเรียนที่เราเรียนรู้ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา